แรงปะ
เอาปะล่ะ
ลองปะล่ะ
เอาสิ
เรา เอาวะ ใจมาเราสู้ แรงตกเราเศร้า
อย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ทำตกน้องมันก็ตกมาขึ้นใหม่
โหพี่มีคนปั๊มให้อ่ะ
ปั๊ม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  อือหือ แล้วคนเดียวด้วยนะ
อืม
ไหวไหมถามใจเธอดูเราก็ต้องสู้ไง
ผมแท้งเอง
สรุปเกมใหม่นั่น ได้ลองเข้าไปเทสยัง
เกมไหน
เกมที่ซื้ออ่ะส่งมาให้อ่ะ
ยังเลย ไอเกมผีนั่นเหรอ
อืม
ซื้อมาไม่ดูผมเลย
มา
เอา ซื้อมาไม่ดูคนกลัวผีเลย
ถามว่านี่กลัวไหมนี่ก็กลัวนะ โอ้ยทำไมไม่เข้ามาวะ โอ้ โหมาเข้าตอนที่ตาย
คนอื่นไม่เข้ามาผมเข้ามาตั้งนานแล้วเนี่ย
เพื่อนเราเข้าไปไงคนอื่นไม่เข้ามา
อีกนิดเดียวจะยึดแล้ว
เออไปแล้วไปแล้ว
โอเคได้แล้ว ถ้าเล่นด่านนี้เล่นแท้งเหมาะสุดละ <laughs> ลิงลิง ลิง ลิงเหรอ ลิงแล้วไง
อุ้ย เฮ้ยให้ระเบิด ไปเกิดกันใหม่นะจ๊ะ เพราะว่าอันติยังไม่มี
เยี่ยม
โอ้ย โอ้ยโดนไล่
มันอาตุ้ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาตุ้ม
มันอาตุ้ม
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ อาตุ้มทีเดียวรู้เรื่อง <laughs> พุ่งลงเหวเฉยเลย
กำ โอ้ย แทงมานี่จ้าแทงไปไหนอ้า
ตบไม่ใส่
ไม่ใจไม่ใจ
ตบตบตบ ตบ ยึดเร็วยึดเร็วยึดเร็ว
เอาตุ้มอีกแล้วเอาตุ้มเอาตุ้มโอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย
ยึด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  โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อไหร่จะได้เล่นเงินพวกทีมอีกเนี่ย
เร็ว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 
ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
หิวหน่อยจ้า I need healing เดี๋ยวปรับภาพเป็นมีเดียมเหมือนเดิมดีกว่าไหม
กำลังมา
เล่นอย่างนี้มันกระตุกนิดหน่อย ไม่เหมาะไม่เหมาะ
โอ้ยโอ้ย โอ้โห
เรียบร้อย ไม่ต้องมาไมไซ เจ๊จ๋าอยู่ไหนเอ่ย
โอ้โห โดนพ่อตายใจเย็นกำลังวิ่งมา
ต้องการฮิว เดี๋ยวจะชนะแล้วชนะแล้ว อีฟาร่า เฮ้ย ความบาครั้งทั้งหมดที่มี เรียบร้อย ไปด้วยกันเลยแล้วกัน <laughs> อ้าวมันดู
อืม
นี่ไงเล่า การเสียสละของผม
ดีดีดี เอาลงเจ๊มาไม่ใช่ อันนี้มันยึดฝั่งนู้นไม่ใช่ยึดกลางห้องใช่ไหมมันคนละ
ไม่รู้สิ
My vote is โอ้ย vote Mercy นะ ทำไมไปทางนั้นอ้า ช่วยด้วยช่วยด้วยดันดันดัน โอ้นี่กระโดดเป็นลิงเลยโอ้โหไม่
ผมไล่ตก
ปวดคอเลย
อ๋ออันนี้ก็ตายยากเก็บไอ้นักกล้าม มาตุ้มเหรอ ยืดได้ละ
ไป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 
อู้จะตายเอา
อ๋อเราอยู่
โอ้ยตายจนได้
อ้าว
ไม่เป็นไร
เข้าไปเลย อุ้ย
โอ้ยโหข้างหลัง ยิงฟรีนะ หืมร้องทำไมเจ๊
ไม่ร้องอะไรล่ะตายสิฮะ
อุ้ยอะไรไหนเนี่ย โอ้ โดนยึดละ
เอ้ย มาแล้ว ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายนะฮะ
ลิงมันข้าง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลิงลิงก็ตีซ่าตีซ่า
ลิงมันข้างเจ๊ ลิงมันข้าง
ตีซ่าผู้บ้าคลั่ง
อ้าวโดด <laughs> โดดลงไปแล้วเจ๊มัน
อ้าวตีซ่าอ้า โอ้ยโอ้ยจะโอ้ยโอ้ยเอาตู้เอาตู้ โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ย โอ้ยจะตายจะตายแล้วตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ยอย่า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 จะตาย
อ้าว
เอาตกลงไม่ตาย
<laughs>
โอ้ยลิง ลิงชน ตกลงไปแล้วโอ้ยตีซ่าตีซ่าตีซ่า
การมันไม่มีใครแล้วโอเคยึด ได้ละ
มีคนเห็นความสำคัญของพี่ไหมโอ้โหโหวตให้เมอร์ซี่ แต่ต่อไปนะแพทใหม่มานี่ลืมไม่ได้เลย ลุกขึ้นมา โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยโอ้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 ยช่วยด้วย ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหพี่ช่วยไม่ทัน
โอ้ย อย่าให้มันยึดได้นะอีกนิดเดียวชนะแล้ว
โอ้ย ก็ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่เอาหน้า โอ้
ไปไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยึดได้ปุ๊บชนะหรือยัง
ยัง ย่าอ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชนะดิชนะดิชนะดิ
ไม่ ค่ะ โอ้ยตีตาปูบาคังโอ้โอ้
เนี่ยอาตู้มันยังอยู่เนี่ยมันถ่วงเวลาให้เพื่อนมันเนี่ย
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
ข้าว
ใครมาอีกวะเนี่ย ปิดทางเข้าไว้ปิดทางเข้าไว้
อุ้ยอุ้ยใครใคร โอ้ยลิงตาย
โอ้ยมันก็มาเรื่อยๆไอ้พวกนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไหนกันหมดเข้ามา
นี่อยู่นี่ อาตู้มันลงมา
จบยากจบเย็นนะมึง
โอ้ย
โอ้ยมาเต็มเลยเนี่ยโอ้
เสร็จแล้ว ไอ้ ฮุกแหลกก็ตอนนี้ ไอ้นี่ก็ตัว ล้อมาระวัง
มานี่นี่ เออ
ชนะ
นี่คือนี่แรงมาเนี่ย แรงเลยเนี่ย
แรงแค่ปะล่ะ แรงสิ <laughs> ต้องแรงสิ
วันเดือดแหม
กี่รอบเนี่ย
อีกรอบเหรอ
เอ้าอีกรอบเหรอทำไมอีกรอบวะ
โอ้ย
ต้องยึดให้ได้3เลยเหรอ
โอ้ย
โอ้เหนื่อยเนี่ย จบนี้ขอกินข้าวแป๊บนะ
เมอร์ซี่ไง เมอร์ซี่ไง เมอร์ซี่
จบนี้เดี๋ยวกินข้าวแป๊บ
โอ้ยทำไมมันไม่2-0แบบชนะไปเลยทำไมมันต้องมามีอย่างนี้เนี่ย
ผมไม่รู้
For it โอ้พระคุณโอ้ยข้างหลังโอ้ยเดี๋ยวพี่ขอกลับก่อนนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยลิงช็อตลิงช็อต โอ้ยลิงตามพี่อ่ะ
อ๋อ มันยึดได้เฉย
เฮ้ย ไม่มีอันติเลย โอ้ยหนีเลยหนีเลยระวังระวังข้างนอก ข้างหลังไหม โอ้ย ไปก่อนไปก่อน เอาแล้วไม่ไปละ
เจ๊จ๋า
อุ้ย ใครทำวะ ไม่ทันขาดทำฮะ
<laughs> รีบไปแล้ว รอบนี้มันได้แน่เลยเว้ย
นี่ข้างหลัง โอ้ยลิงโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเป็นบ้าอะไรเนี่ย แม่ง เฮ้ย
อ๋อ
ข้างข้างอีก
จะอือ
แบงค์มันมาฆ่าพี่อะเมื่อกี้อะ
เร็วมาช่วยกันยืนก่อน
แป๊บนึงมัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลิงกังโอ้โห
โอ้ยมันแยกกันโอ้ย
อุ้ยมันเอาแท้งมาละ เอามาสู้กับเราละ สู้เหรอ สู้เหรอ ใครจะมาเก่งเท่าเรา เรานี่แหละ
ไปแล้วไปแล้ว อ้า โอ้ เร็ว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 มานี่มานี่
ลิงพี่ผมลิง ให้ตายก่อน
พี่ต้องไปหา
ไปไหนวะน่ะไอ้นั่นไปเลยไปไกล
คีย์บอร์ดสวิตช์มาใช้แล้วแหละแม่งกระโดดขึ้นมา
โอ้ย ไปให้หมด
นี่ อยู่
ลิงมันข้างระวัง
โอ้ย
ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาเอาไว้ถ่วงเวลาเอาไว้ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ยอมจริงเลย จะตายแล้ว เจ๊อยู่ไหน
ชนะ
โอเค
เย้
โอ้ยเหนื่อย
แรงตาแรกที่ โคตรจะ
ไอ้นี่อาตู้มันได้
ตู้
อะไรวะ
ปิด
เนี่ยดู
ด่ากันเลย
ดูดิ
โง่
แล้วมันก็ได้
ด่าทำไมล่ะ
ไม่มีเจ๊ต้องผมมาละ
โอ้โห โอ้โหนี่อุทิศตัวให้นี่ไม่มีเลยเหรอ ก็ไม่เป็นไร
ผมนี่สละชีพเลยนะ พุ่งก็ไปชนมันเนี่ย
บอสซี่ไปไหนอะบอกอยากมันเวอร์ อ้าวนี่ธรรมดาเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยกินข้าวขออีกสักรอบไม่ แรงไม่ใช่เหรอ
ทำไมไม่เห็นแรงขึ้น
เดี๋ยวดิดูก่อน มันต้องแรงสิ นี่ไง แรง ต่อเจ๊ต่ออีกรอบนึงข้าวผมค่อยกินก็ได้เนี่ย <laughs> รู้สึกคึก
โอ้โห ข้าวเกลือไม่กินนะคะ
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน ปล่อยหมูมันเย็นไปก่อนแล้วกันแหม
ขนาดนั้นเชียวแก
หมูปิ้ง
ไม่รู้สึกทำไมเมาส์มันขยับขยับเดี๋ยว มันมีใครมาขยับเครื่องหรือเปล่า